ในวันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยให้กับรถ Isuzu All New ครับ คันนี้เป็น All New เราใช้เพลาลอยแขน 30 นะฮะ เพลาลอยงานสร้างครับ เป็นเพลาลอยงานสร้างแข็งแรงเหนียวทนครับ มาดูกันนิดนึงว่าช่วงล่างเรามีอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้เรามีชุดโปรโมชั่นอยู่นะครับ 39,900 บาทครับ มีเพลาลอย 1 เส้น นะฮะ กระทะ 1 คู่ เป็นแหนบ เหล็กและแหนบ สแลก นะฮะ รวมค่าติดตั้งแล้วอยู่ที่ 39,900 บาทครับ ถ้าเป็นรถที่ไม่มี ABS ก็ราคาลดลงมาได้อีกนิดนึงนะครับ เป็นเพลาลอยที่มีเบรกมือมี ABS นะครับ แต่คันนี้เขาไม่ได้ใช้ ABS นะครับ ราคาก็จะลดลงมาอีก นี่ฮะ สายเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเพลาลอยงานสร้างนะฮะ นี่ฮะ ดามบนดามล่างแข็งแรงครับ เพลาลอยแขน 30 ล้อก็จะไม่ออกครับ เหมาะสำหรับรถสายย่อ ใครๆชอบรถสายย่อก็ จัดเพลาลอยแขน 30 กันเลยดีกว่านะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ เสื้อเพลาจะดามบนดามล่างนะครับ มีแป้นแหนบให้ครบ เพลาลอยแขน 30 ล้อก็จะไม่ออกนะครับ นี่ฮะ สวยงาม หลายๆคนก็จะชอบเป็นเพลาลอยแขน 30 กันในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ คันนี้เขาทำเกี่ยวกับเรื่อง ABS มาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเพลาลอยของเขาเนี่ยไม่ต้องใช้ ABS นะครับ ใช้กระทะของ Mac ลูกค้าเจ้านี้มามี กระทะมาแล้ว มีชุดแหนบมาแล้ว มาแค่ใส่เพลาลอยนะฮะ แล้วก็มีชุดติดตั้งเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับเรื่องแป้นแหนบสาแหลกเหล็กรัดแหนบเราทำให้ครบชุดกันไปเลยนะครับ ก็สวยงามครับ ล้อไม่ออกครับ สำหรับแขน 30 ถ้าใส่แม็กก็ล้อไม่ออกเหมือนกันนะครับ ใส่ล้อแม็กก็ล้อไม่ออก ถึงจะเป็นล้อ 15 ก็ล้อไม่ออกนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครชอบล้อออกแล้วครับ ตอนนี้ก็ปรับแต่งรถให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าก็ กลับบ้าน เอาไปใช้งานได้แล้วนะฮะ เป็นเพลาลอยแขน 30 นะครับ นี่ฮะ เพลาลอยแขน 30 ถอยเลยครับ ถอยเลย เป็น All New นะครับ ใช้เพลาลอยแขน 30 นะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับ ใช้เวลาติดตั้งครึ่งวันครับ ถ้าลูกค้าสั่งมานะครับ เราก็จะทำเพลารอไว้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาครึ่งวันในการติดตั้งนะฮะ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ